เป็นไงคะวันนี้เช้าตรู่เวอร์
เป็นเช้าตรู่ที่สดใสครับ แล้วก็บทโคตรยาวเนี่ย
คู่เราไปไหนคะ
แต่งหน้าอยู่ครับ เดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ลงมาแล้ว
อ๋อ
ติด glam นิดหน่อยคนนี้
ติด glam
เขาติด glam นิดหน่อยต้องแต่งหน้าให้เป๊ะนิดนึง
อ๋อ
แต่เราไม่เน้นเป๊ะ เราเน้นโป๊
ปูด เราเน้นปูดค่ะเพราะ action เยอะมากเรื่องนี้
เออนะ action เยอะเนาะ
여기 이거를 못 외우겠어.
ล้างแค้นน่ะเหรอ
ล้างแค้นน่ะเหรอ
มันก็ชี้ภาษาเกาหลีกูก็อ่านไม่รู้เรื่องช่วยจะช่วยเขาก็ไม่ได้พอชี้ภาษาเกาหลีปุ๊บช่วยไม่ได้เลย
복수? 너는 복수하고 나면 뭘 얻을 수 있을 거라고 생각해? 아니 ล้างแค้นไปแล้วจะได้อะไรกัน
โอเค
จะได้อะไรกัน
ใช่ไหม
Just my
เสื้อใหม่
first sentence is ถ้าคิดว่าจะไม่มาแล้วจะส่งก็คำมาทำไม
อ๋อ
아 그러니까 순서대로 알아. 순서대로.
นางไปจำอีกซีนหนึ่งเพราะว่าในซีนมันไม่ได้ถ่ายตาม breakdown เออมันเรียง
คนที่ฉัน
ช่วย
คนที่ฉันช่วยวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
วันนั้นที่กล้องตายเนี่ย มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟังคำพูดนับร้อยพันไม่ใช่
ไม่ใช่
막 아 잠깐 잠깐 이럴 때가 아니야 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 아니야. 나 지금 이거 외워야 돼. 안 돼.
เขาต้องจำอันนี้
안 돼, 안 돼, 안 돼. 와, 헷갈려.
อุ้ย
บอกข้างๆมีคนนั่งหรือยังครับ
เรื่องของเราคงเป็นไปไม่ได้เรื่องของเราคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่ฉันมาวันนี้เพราะฉันอยากอีก
แหละ and then แล้วเหมย เห็นพี่เป็น
เห็นพี่
เป็นศัตรู
เห็นพี่เป็นศัตรู
หรือเปล่า อ่ะรับเงินมาปุ๊บรับพันแล้วพี่ครับ
ผมเป็นคนเท่ 2025
ทำไมคะ
เพราะผมคือซัน The Bangkok Boy Series 2025 เร็วๆนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ไม่ได้เข้าโรงค่ะ
พี่ไปไหนคะ
สาวรี
อ๋อยังมีรถวิ่งอยู่เหรอสาวรีอ่ะ
สาวรีรังสิตน้อง
อ๋อได้เลยค่ะ
พี่โตได้เลยไหมพี่โตได้เลยไหม
มีเงินสัก 500
พี่ตี้พี่เดชได้นะ
มีตังค่าน้ำมันรถเนี่ยต้องให้คนโยกเนี่ย
โอ้โหพี่มาตั้งเยอะไม่มีเงินเลยเหรอ
เนี่ยดูดิ
โอ้โหเปิดกระจกด้วย
ตอนแรกอาจจะเล่นว่าพี่แวะปั๊มข้างหน้าได้ปะ
ไม่ได้น้องอันนี้เสาวรีรังสิต
ก็คือขำกันเลยนะ
เทียนยังไม่ดับว่ะ
ได้แค่นี้
โยโออิงอืเออโยโยไปเออไป ฮึบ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 ดึงดึงดึงฮึบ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 ดึง
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อ
ยอน be careful นะ
ฮัลโหลฮัลโหล test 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 ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่กันที่ ตู้คอนเทนเนอร์สักตู้หนึ่งนะครับ เรากำลังวางแผนที่จะหาอะไรนะ หา
เบาะแส
เบาะแส ว่า
ไม่รู้
ไม่รู้ เพราะยังไม่อ่านบทนะครับ หลักฐานชั้นดีฮัลโหล test test test
ไม่ถ่ายอยู่ถ่าย
อ๋ออัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่ ไม่เห็นอัดผมเลย โอ้ยมันไม่เห็นอัดเราเลย
รุ่นเก่าอ่ะรุ่นเก่าก็มี
ไม่มีใครหามุกผมเลยวะ มันอัดผมอยู่เนี่ยพี่วิดีโออ่ะพี่เอาไงมันอัดผม
มึงอัดคืนดิ
อัดซ้ำดิ
เอามาพังเลยนะ
ไม่เราซ้ำเลยคืน
อัดคืน เอาเลยนะ
เอาเลย
สักพักเอ้ากล้องล่วงหายนะจังหวะเมื่อกี้คือถ้ากล้องล่วงนี่ได้หนึ่ง พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมถ่ายแล้ว